สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมน้องวันนี้นะครับผม ช่องทางพระเครื่องพระลึกลับทั่วไทยนะครับผมพระเครื่องพระลึกลับทั่วไทยนะพี่ๆนะ วันนี้มี50รายการนะครับผม วันนี้มี50รายการจะเป็นพระส่วนใหญ่จะเป็นพระรูปหล่อกับเหรียญนะครับผมมีทั้งเลี่ยมกรอบแล้วก็ไม่เลี่ยมกรอบนะพี่ๆนะ วันนี้มีทั้งเลี่ยมกรอบและไม่เลี่ยมกรอบนะครับสำหรับวันนี้นะพี่พระสวยๆนะครับผมพระสวยๆนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่1นะครับพี่ๆนะEP นี้จะเป็น EP ที่20นะพี่ๆนะEP นี้จะเป็น EP ที่20เลยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามานะครับผมสนใจเข้าหา ทักหาน้องได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับผม นี่นะเบอร์โทรเบอร์นี้เลย เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ 0650411868 นะครับผม868นะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่รายการที่1เลยนะครับ รายการที่1จะเป็นจับไว้พี่ๆนะ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่ หลวงพ่อเงินนะครับผม สวยๆนะครับพี่ๆนะหลวงพ่อเงินนะรายการละ เฮ้ยจับไหม ทำไมเหมือนมันไม่ค่อยจับเลย รายการละ300 บาทนะครับพี่ๆนะ ไม่ได้เปิดไฟเอ้ย ไม่ได้เปิดไฟ รายการละ300 บาทนะครับผมมีค่าเดินทาง50 บาทนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินนะครับผม สวยๆเลยนะพี่ๆนะรายการที่1นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่2นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับผมเหรียญหลวงพ่อผางนะ ปี12นะครับพี่ๆนะปี12หลวงพ่อผางนะครับผม รายการที่2นะครับไปกันต่อที่รายการที่3นะครับผมพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมแต่ มีสึกมาแล้วนะพี่ๆนะ หน้าสึกมาพอสมควรนะเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมเลี่ยมกรอบเรียบร้อยเลยครับพี่ๆเลี่ยมกรอบเรียบร้อยเลยนะแต่พระอาจจะมีสึกหน่อยนะครับพี่ๆรายการที่3นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่4นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับเลี่ยมกรอบมาเลย รายการที่4นะพี่ๆนะ นี่นะ นี่นะ รายการที่4นะครับ นี่นะ ไปกันต่อที่รายการที่5ครับผม รายการที่5นะครับผมจะเป็นเหรียญ อาจารย์ฟั่นนะครับผม นี่นะเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับผม2508นะครับผม นี่นะพี่ๆนะนี่ดูผิว นี่นะครับรายการที่5นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่6ครับพี่ๆรายการที่6จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับผมจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะ นี่นะครับผม นี่นะ รายการที่6นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่7นะครับผม เป็นหลวงพ่อคูณนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับเรียมกรอบมานะครับผมน่าจะเป็นรุ่นเสาห้านะครับผม รุ่นเสาห้านะพี่ๆนะ แต่น้องไม่แน่ใจพศเหมือนกันนะครับ ปีอะไรเนี่ยนะ น้องไม่แน่ใจพศนะหลวงพ่อคูณนะครับผม เนี่ยนี่นะครับรายการที่7นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่8นะครับพี่ๆรายการที่8จะเป็นปิดตานะครับผมพระปิดตานะแต่ น่าจะเป็นเนื้อผงนะครับผมอุ้ยปั๊บปั๊บ นี่นะพระปิดตานะไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ ไม่ทราบที่มานะครับไม่ทราบเกจินะน้องบอกตามตรงเลยนะครับ ไปกันต่อที่รายการที่9นะครับผมโอ้รายการที่9จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับผม นี่นะหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์เตารีดนะครับผม นี่นะ นี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่นะครับรายการที่9นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่10นะครับผมจะเป็นหลวงปู่สวงนะครับผม หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะพี่ๆนะ ข้างหลังเป็นยันห้านะครับนี่เทวดาเดินดินรุ่นหนึ่งนะครับผมเรียมกรอบใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะเรียมกรอบใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการที่10นะครับรายการที่10หลวงปู่สวงนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญร9นะครับผม เหรียญในหลวงร9นะครับผม ด้านหลังจะเป็นเหมือนทหารจัดสร้างนะครับผม เป็นปี2542ว่ะครับแต่สวยนะครับเหรียญนี้นะเหรียญนี้สวยนะครับผมถ้าลูกค้าไม่ปิดเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เองนะเนี่ยโอ้โห รายการที่11นะครับผมคมมากเลยนะครับโอ้โหเหรียญคมมากนะ300 บาทครับพี่ๆไปกันต่อที่รายการที่12นะครับผมรายการที่12จะเป็นหลวง พ่อคูณนะครับเหรียญเสาห้าหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนะเหรียญเสาห้าหลวงพ่อคูณนะครับผม ปี36นะครับผมปี36นะครับผมนี่นะครับ รุ่นรวยไม่เลิกนะครับผมนี่นะนี่นะ นี่นะรายการที่12นะครับไปกันต่อที่รายการที่13ครับพี่ๆรายการที่13นะครับผมจะเป็นเหรียญ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมเหรียญ8เหลี่ยมป่ะเนี่ยเหรียญ8เหลี่ยมนะครับผม2519นะครับผม นี่นะ2519นะครับผม วัดระฆังโคสิตารามนะครับเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมเหรียญละ300 บาทนะพี่ๆนะ เหรียญผ่านกาลเวลานะครับผม เหรียญผ่านกาลและเวลานะครับพี่ๆนะ เหรียญนี้มีอายุนะครับ40 กว่าปีนะพี่ๆนะใช่ไหม40 กว่าปีนะพี่ๆนะกับ300 บาทสวยๆฟุ้งฟิ้งอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะรายการที่13นะครับผมไปกันต่อที่รายการที่14พี่ๆ โอ้ อันนี้น้องไม่แน่ใจเลยว่าใช่หลวงพ่อเงินหรือเปล่านะครับพี่ๆนะแต่เป็นรูปหล่อนะพี่ๆนะไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อเงินหรือเปล่านะครับผมรายการที่14นะครับผม ฝากพี่ๆจำรายการจำ EP ให้น้องด้วยนะน้องได้หาพระได้นะครับผมไปกันต่อที่รายการที่15นะครับผม อันนี้จะเป็นที่ระลึกฉลองว่าโรงเรียนแบบปป มวลอะไรเนี่ย น้องไม่แน่ใจนะจังหวัดสกลนะครับผมปี24992นะพี่ๆนะ น่าจะเป็นพระแถวแถวจังหวัดสกลนะพี่ๆนะวันนี้มาให้พี่มีทั้งปีใหม่ปีเก่านะพี่ๆนะ มีทั้งปีใหม่ปีเก่านะครับผมโอ้โหวันนี้คนขายเดือดมากคนขายเดือดดานมากครับผมอยากขายครับพี่ๆนะอยากขายอยากขายครับผม300 บาทนะพี่ๆนะ3 องค์ส่งฟรีครับผมวันนี้ รายการที่15นะครับไปกันต่อที่รายการที่16พี่ๆรายการที่16จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะโอ้โหเนื้อสวยมากนะพี่ๆนะนี่เลยนี่เลยสวยจริงๆพี่ๆนะ นี่ดูตัวตัดดูหน้าดูตานะครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ๆนะ นี่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ๆนะครับผม300 บาทนะครับมีค่าจัดส่ง50 บาท3 องค์ส่งฟรีพี่ๆ รายการที่16นะครับหลวงปู่ทวดนะ ไปกันต่อที่รายการที่17นะครับผม รายการที่17จะเป็น เหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับผมเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับพี่ๆนะ อุดมสมพรนะครับผม สวยๆแบบนี้ครับพี่ อยากขายครับผมอยากปล่อยเช่าบูชาครับพี่ๆนะดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับผม เหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับผมรายการที่17นะครับพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการที่18นะครับผมจะเป็นชินราชนะครับผม นี่นะต่อข้างหลังมีโค้ดนะ ชินราชนะครับผมหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับผม นี่นะ นี่นะครับสวยๆเลย นี่นะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม รายการที่8นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่9พี่ๆรายการที่9จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ จังหวัดพิจิตรนะพี่ๆนะโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องโฟกัสไหม นี่โฟกัสไหมครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่นะดูด้านหน้าดูด้านหลังดู เหมือนจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับพี่ๆนะโอ้หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับพี่ๆนี่นะหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับผม รายการที่9นะพี่ๆนะรายการที่9เลย นี่ไปกันต่อที่รายการที่10จะเป็นเลี่ยมกรอบนะครับพระเลี่ยมกรอบนะแต่สึกพอสมควรเลยนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเสาหลวงพ่อมั่นแล้วก็หลวงพ่อสิงห์นะครับผม3เจจินะครับด้านหลังน่าจะเป็นครุฑนะพี่ๆนะ ดูแล้วดูเนื้อเก่านะครับผมแต่สึกอยู่พอสมควรนะครับผมในราคา300 บาท เช่าบูชาได้ไหมครับพี่ๆเช่าบูชาได้ไหม นี่นะเช่าบูชาได้ไหมครับผมพี่ๆนะ300 บาทนะครับผมพี่ๆเลี่ยมกรอบมาพร้อมขึ้นคอนะ นี่นะรายการที่20ครับพี่ๆรายการที่20นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่21ครับผมพี่ๆนะรายการที่21นะครับหลวงพ่อชอบนะครับรุ่นแรกนะหลวงพ่อชอบรุ่นแรกนะครับสวยๆนะเลยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนจะเช่าบูชาหลวงพ่อนะครับผม อยากขายอยากปล่อยเช่าบูชานะพี่ๆนะองค์ละ300 บาทมีค่าจัดส่งนะครับ3องค์ส่งฟรีนะครับผม มีค่าจัดส่ง50 บาท3องค์ส่งฟรีนะครับรายการที่21นะพี่ๆนะหลวงพ่อชอบนะครับผมนี่อันนี้ทีเด็ดนะครับผมทีเด็ด7ย่านน้ำนะครับผมนี่เขาเรียกว่านพเก้านะครับนพเก้านะครับ นี่นะครับนพเก้านะครับผม นี่นะ นี่นะครับปิดทองด้านหลังนะครับผม แต่ไม่ทราบวัดไม่ทราบที่นะครับผม300 บาทนะพี่ๆนะ มีบินนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ นพเก้านะครับผม รายการที่22นะครับไปกันต่อที่รายการที่23นะครับพี่ๆนะรายการที่23นะครับผมจะเป็น เสด็จพ่อร5นะครับผมข้างหลังเป็นช้างสามเสียนนะสึกแล้วนะพี่ๆนะสึกแล้วนะน่าจะขาดการใช้มานะครับผมเป็นเหรียญนะ สึกแล้วแต่ด้วยความเก่าเนาะพี่ๆเนาะหน้ายังไม่สึกแต่หลังสึกนิดหน่อยนะครับผมนะ นี่นะ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่รายการที่23นะพี่ๆ เดี๋ยวผมขยับกล้องก่อนวะเหมือนจะมีแสง ไปกันต่อที่รายการที่24ครับผมพี่ๆรายการที่24จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นกูให้รวยนะครับผม นี่นะ นี่นะครับดูตัวตัดดูอะไรดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่ๆนะ รายการที่24นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมไปกันต่อที่รายการที่25นะครับผม จะเป็น หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับผมเหรียญเสมานะพี่ๆนะสวยนะครับพี่สวยนะสวยนะ นี่นะครับ นี่เหรียญเสมานะครับ แต่หน้าอาจจะมีสึกนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็อยู่ใน การเล่าเวลานะครับพี่ๆนะรายการที่25เลยเดี๋ยวเช็ดเลนส์กล้องก่อนโอ้โห ไม่เช็ดก่อนมารายการที่25นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่26ครับพี่ๆรายการที่26นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะพี่ๆนะ เหมือนด้านหลังมีรอยเจิมไหมเอ่ย เหมือนด้านหลังมีรอยเจิมไหมเอ่ยโอ้โหเหรียญนี้สวย สวยนะครับดูตัวตัดดูขอบดูหูนะพี่ๆนะ นี่นะพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารโรนะครับผมพี่ๆนะ รายการที่26นะครับไปกันต่อที่รายการที่27ครับพี่ๆรายการที่27จะเป็นเหมือนพระระฆังนะครับผมจะเป็นเหมือนระฆังนะระฆังหลวงพ่อเงินหรือเปล่านะครับผมหน้าสึกเบอร์หมดแล้วนะพี่ๆนะ นี่นะเหรียญระฆังนะครับผม เหรียญระฆังนะครับผมน่าจะใช่นะพี่ๆนะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมแต่ก็น้องก็ไม่แน่ใจน้องไม่ฟันธงนะเผื่อใครรู้นะครับผม รายการที่27นะครับพี่ๆนี่นะรายการต่อไปรายการที่28นะพี่ๆนะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม เดี๋ยวนะทำไมไฟมันส่งนะ ครับ เดี๋ยวนะไฟมันส่ง ปรับปิดอันนี้ก่อน ไฟส่งเนาะ ปั๊บ ไฟส่งกรอบ อ่ะโอเคครับต่อไปรายการที่28นะพี่ๆนะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดเนาะพี่ๆเนาะถ้ามีกรอบนี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมนะแต่น่าจะเป็นปีใหม่หน่อยนะพี่ๆนะปี20นะครับผมปี20นะเหรียญใหม่หน่อยนะครับผม รายการที่28นะครับไปกันต่อที่รายการที่29นะพี่ๆนะรายการที่29นะครับ หลวงพ่อพรหมนะครับผม หลวงพ่อพรหมนะครับพระอาจารย์พรหมนะ ปี2506นะครับรายการที่29นะครับผมไปกันต่อที่รายการที่30นะครับผมเป็นเลี่ยมกรอบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะพี่ๆนะ นี่นะ สร้างเมื่อ24โอ้น้องไม่แน่ใจเลยอันเนี้ย เขาอยู่ในกรอบเนาะหลวงปู่สวงรายการที่30สวยๆนะพี่ๆนะสวยๆนะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะครับผมหลวงปู่สวงนะครับ รายการที่30ไปกันต่อที่รายการที่31เลยครับพี่ๆรายการที่31ในวันนี้นะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผม2517เจริญพรบนนะพี่ๆนะ2517นะครับผมที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะพี่ๆนะวัดราชไร่จังหวัดระยองนะครับผม หลวงปู่ทิมนะครับผมรายการที่31นะครับพี่ๆไปกันต่อที่รายการที่32นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะสวยๆ2515นะพี่ๆนะอุ้ยขอโทษหลวง นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่32นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่33นะครับผมจะเป็นสาริกาเลี่ยมกรอบนะพี่ๆนะน้องไม่ทราบที่นะแต่เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะครับผมทำมาค้าขายนะพี่ๆนะรายการที่33นะครับสาริกานะครับผมพี่ไปกันต่อที่รายการที่34นะครับหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นรูปหล่อนะ2525หรือเปล่า นี่นะ เดี๋ยวเขาบอกวัดไหมอ่ะ น้องไม่แน่ใจว่าออกวัดไหนนะอย่าโกรธน้องนะ วัดตะอะไรน้องไม่แน่ใจนะแต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมแต่ว่าออกอาจจะไม่ได้ออกวัดบางคลานนะพี่ๆอาจจะไม่ได้ออกวัดบางคลานนะครับผมแต่ สวยนะครับสวยดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับ รายการที่34นะครับไปกันต่อที่รายการที่35นะครับพี่ๆรายการที่35เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมนี่นะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผม อาจารย์โรนะครับผม ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับผมเช่าหาบูชาน้องได้เลยนะครับนี่นะนี่ โอเครายการที่35นะครับไปกันต่อที่รายการที่36นะพี่ๆนะรายการที่36นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ เหรียญกรมหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญขวัญถุงนะครับผมโอ้ เหรียญขวัญถุงนะหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการที่36นะครับผมวันนี้หลวงพ่อเงินมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับผม เยอะหลวงพ่อเงินเยอะมากนะครับผมรายการที่37ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับผม นี่นะ2515นะพี่ๆนะ นี่นะหลวงพ่อเงินนะครับผม รายการที่37นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่37พี่ๆจะเป็น นางกวักนะพี่ นางกวักแต่น้องไม่ทราบที่มานะเนื้อผงนะครับเนื้อผงคุกรักปิดทองเรียมกรอบเรียบร้อยเลยนะพี่ๆนะ นี่นะนี่นะ นี่นะรายการที่38นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่39ครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ2503นะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมนี่นะ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่อายุ82ปีนะครับผม รายการที่39นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่40นะครับพี่ๆนะรายการที่40นะครับรายการที่40จะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ๆนะข้างหลังเป็นยันตะกร้อสวยๆเลยนะพี่ๆนะ นี่นะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่สุดนะครับผม เดี๋ยวน้องขยับกล้องก่อนปั๊บโอ้โหเดี๋ยวเขาไม่เห็นเลขรายการที่40นะครับนี่ช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆ0650411868นะครับผมพี่ๆนะรายการที่40ผ่านไปหลวงปู่สุดนะครับต่อไปเป็นรายการที่41นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทวดเลี่ยมกรอบนะครับผมนี่นะด้านหลังทรงเตารีดนะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดเลี่ยมกรอบพิมพ์ทรงเตารีดนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะนี่นะรายการที่41นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่42นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะวันนี้จะได้มาเยอะมากเลยนะพี่ๆนะ รุ่นอะไรเนี่ย สิทธอสร้างนะครับผม พระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่นะสวยๆแบบนี้นะพี่นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่42นะครับผม ต่อไปรายการที่43นะครับจะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับผม ศาลหลักเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะเหรียญอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับพี่ๆ เหรียญมีการเล่าเวลานะครับพี่ๆนะรายการที่43นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่44นะครับผมจะเป็น งาแกะนะครับนางกวักนะครับผมน่าจะเลี่ยมกรอบมาแล้วมีการแกะมีคราบเทียนอยู่นะพี่ๆนะ นี่นะเครื่องรางนะครับผม นางกวักนะครับผมทำมาค้าขายนะพี่ๆนะ นี่นะรายการที่34นะครับไปกันต่อที่รายการที่35นะพี่ๆนะจะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านเนื้อผง เรียมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพี่ๆนะเรียมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่35นะ รายการที่35นะครับผมไปกันต่อที่รายการที่36นะครับอุ้ยจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารโรนะครับผม2507มีให้พี่ๆได้เลือกกันหลายหลายเหรียญเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับก่อนเช่าหาบูชาน้องนะครับผมองค์ละ300บาทมีค่าจัดส่ง50บาทครับพี่ๆมีค่าจัดส่ง50บาทนะครับมีค่าจัดส่ง50บาท3องค์ส่งฟรีไปเลยครับผม รายการที่36เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับผม ต่อไปรายการที่37นะครับผมจะเป็นนาคปกนะครับแต่น่าจะเป็น น้องไม่ทราบนะไม่ทราบที่นะครับผมว่าเป็น เหมือน เขาเรียกพระ อะไรนะน้องจำไม่ได้นะนาคปก เหมือนเป็นพระ เขาเรียกพระอะไร น้องจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะเอาเป็นพระนาคปกแล้วนะครับผมแต่สวยๆนะพี่ๆนะดูมีมิตินะครับพี่ๆดูมีมิตินะรายการที่37นะครับผมไปกันต่อที่รายการที่38นะครับผมจะเป็นเลี่ยมกรอบหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะโอ้อยู่ในกรอบก็สวยนะพี่นะอยู่ในกรอบก็สวยเหมือนกันนะครับพี่ นี่นะอยู่ในกรอบก็สวยเหมือนกันนะครับพี่ๆนะ นี่นะเรียมมาสวยเรียบร้อยเลยนะครับอย่าให้น้องแกะเลยนะครับน้องแกะไม่เป็นนะครับผมเดี๋ยวประกอบมาจะไม่เหมือนเดิมนะถ้าขอรูปน้องจะถ่ายพร้อมกรอบให้ชัดๆกว่านี้นะครับผม รายการที่38นะครับไปกันต่อที่รายการที่39นะพี่ๆรายการที่39นะครับ ขอกินน้ำแป๊บ จะเป็นเหรียญจะเป็นเล็กๆแบบนี้เลยนะ แต่น้องไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นพระที่ไหนเนาะ เช่าเขามาเหมาเขามาเนาะพี่ๆเนาะรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับผมรายการที่39นะครับพี่ๆนะดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนเช่าหาบูชาน้องนะไปกันต่อที่รายการ ไม่ใช่39รายการที่49ขอโทษทีครับรายการที่49นะพี่ๆนะรายการที่49นะ ต่อไปรายการที่50นะพี่ๆนะหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับผมวันนี้จะมีหลวงพ่อเงินเยอะเลยนะครับผม นี่นะ นี่ โอเคดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับผม นี่นะวันนี้มี50รายการนะพี่ๆนะวันนี้มี50รายการนะครับผมเดี๋ยวน้องจะมาทำ EP ที่20นะครับผมหลายEP ที่20คือ EP นี้เลยนะครับผมฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะครับผมเพื่อดูรายการใหม่ๆ EP ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่องทางการติดต่อนี่เลย 0650411868 ขอบคุณพี่ๆมากนะครับผมที่เข้ามารับชมวิดีโอของน้องนะครับขอบคุณครับ